ครับผมวันนี้พบกับผมฟอร์ดณภัทร Channel นะครับฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะครับผมวันนี้นะครับผมมารีวิวรถรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับด้านหลังผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการตกแต่งเป็นแบบไหนไปเลยครับผม ในส่วนด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว XLT นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะครับราคาอยู่ที่ 797,000 นะครับสีมีให้เลือก 6 สีนะครับสีที่เห็นเลยเป็นสีน้ำเงินนะครับสีแดงนะครับสีขาวสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็น 2.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมขุมกำลังอยู่ที่160 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของการตกแต่งนะครับในตัวรถของ XLT นะครับ Open Cab คันนี้นะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับมาเลยครับผม มาในส่วนของที่เห็นได้ชัดเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงจะครอบด้วยสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมสกู๊ปจะมีขนาดใหญ่พอๆเท่ากับฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถดูมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสกู๊ปตัวนี้ตัดเป็น3สีเลยเป็นสีแดงนะครับผมสีน้ำเงินนะครับที่เข้ากับตัวรถนะครับแล้วก็สีดำด้านนะครับแล้วก็พร้อมโลโก้ม้า Mustang ที่เป็นสีแดงมาในส่วนของชุดที่เราอัปเกรดนะครับเพิ่มเติมในส่วนของโคมไฟนะครับก็อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับเดิมๆตัว XLT นะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่แล้วแต่เราได้อัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของไฟ Mustang นะครับหรือเป็นไฟ step 3 step นะครับ3คลีบนี้นะฮะก็จะเป็นทั้งไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ไฟ daytime ด้วยนะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟแถบที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นไฟ daytime ด้วยแล้วก็พร้อม step ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมในส่วนของลูกแก้วนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนนะครับให้เป็นสีน้ำเงินนะครับหรือ blue eye นะครับพร้อมวงแหวนที่เป็นสีขาวนะครับให้ตัดเข้ากับตัวลูกแก้วนะครับเพื่อ มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของลูกแก้วนะครับเรามีให้เลือกทั้งหมด3สีเลยนะครับสีที่เห็นคือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสีเขียวนะครับโคมไฟก็จะครอบด้วยไฟหน้านะครับแล้วก็พร้อมสัญลักษณ์ Ranger ที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับทำให้ดูรถมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับก็จะเป็นชุดกระจังหน้านะครับแบบ Raptor นะครับทรงแบบ Raptor นะครับ แล้วก็ทำสีเป็น two-tone เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีแดงนะครับในส่วนของตัวนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นไฟแถบนะครับ3แถบเป็นไฟ LED นะครับ สีแบบว่าสไตล์เหมือน Transformer เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านล่างเลยนะครับก็เป็นไฟตัดหมอกของตัว XLT อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ครอบด้วยตัวไฟตัดหมอกเป็นสีดำเงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถครับว่ามีการตกแต่งแบบไหนบ้าง มาในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยจะเป็นตัวครอบตัวคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อแบบ6นิ้วแบบมีหมุดนะครับตัวนี้หมุดก็จะเป็น หมุดสแตนเลสนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับตัวนี้เราทำสีเป็นสีดำเงาเลยนะครับให้กับตัวรถคันนี้นะครับเพื่อให้ match กับตัวสีน้ำเงินจะได้ matching กันนะครับผม มาดูในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับยางเป็นยางฮันกุ๊กนะครับ AT2 นะครับสเปคยางหรือซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 70 R16 นะครับ แม็กเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นแม็ก16 เช่นเดียวกันครับตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่เลยนะครับเป็นสีดำแดงนะครับผมตัดกันสวยงามมากมาดูในส่วนของหลังคาครับหลังคาจะติดตั้งเป็นราวหลังคา เพิ่มเติมนะครับให้รถคันนี้นะครับราวหลังคาจะมีให้เลือก2สีนะครับเป็นสีดำด้านกับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ รถเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ติดตั้งเป็นสีดำด้านนะครับให้รถคันนี้เลยก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมาในส่วนของตัวกันสาดประตูนะครับติดตั้งทั้งช่องแคบด้วยนะครับผมก็พร้อมฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับในส่วนของกระจกมองข้างครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมรถคันนี้เป็นปี 2021 นะครับส่วนตัวครอบแก้มนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ 2.2 ลิตรนะครับผม6 speed เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว เบ้ามือจับนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเบ้ามือจับนะครับรองกันรอยนะครับให้กับลูกค้านะครับและในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับก็ติดตั้งเป็นบันไดของ Ford อยู่แล้วนะครับที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับที่มีความแข็งแรงและคงทนอยู่แล้วนะครับยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงช่องแคบเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถเลยนะครับผม ในส่วนด้านท้ายรถนะครับก็เป็น roll bar เหล็กครับตัวนี้เป็นของฮาเก้นนะครับตัวนี้ตัว roll bar นะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับที่ติดตั้งมานะครับพร้อมกับตัวชุดฮาเก้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถเลยครับว่ามีติดตั้งอะไรบ้างนะครับผม ส่วนท้ายรถนะครับที่เห็นเลยก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับใส่กันรอยนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับในส่วนของท้ายกระบะเลยฝาท้ายกระบะเลยจะเป็นเบ้ารองมือจับนะครับหรือท้ายดาบนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับสวยงามกันรอยได้ด้วยนะครับ ส่วนในกระบะนะครับก็ติดตั้งเป็นไลเนอร์นะครับของ Ford นะครับที่มีความแข็งแรงและคงทนนะครับให้กับลูกค้านะครับ ฟอร์ดนะครับบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบนะครับเพราะลุยน้ำได้ 80 เซนนะครับผม ในส่วนของ กันชนท้ายนะครับเราได้ทำการถอดกันชนท้ายเดิมของตัว XLT ออกนะครับแล้วก็ติดตั้งเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander เข้าไปนะครับพร้อมกับติดตั้งห่วงโอเมก้าด้วยนะครับไว้ลากจูงนะครับแล้วก็เราได้ทำการย้ายนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังจากตัวกันชนท้ายเดิมนะครับมาอยู่ในตัวชุดกันชนเหล็ก Outlander เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวไฟส่องสว่างป้ายนะครับก็ติดตั้งมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในรถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมเรามาอยู่ในส่วนห้องโดยสารนะครับของตัวรถ XLT นะครับ Open Cab นะครับก็จะเป็นแคปที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็ทำให้ผู้โดยสารนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับจะเห็นในความกว้างของตัวห้องโดยสารนะครับมาดูในส่วนของภายในตัวรถเลยนะครับก็ เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับเดิมจากโรงงาน Ford นะครับในส่วนของตัวจอนะครับจอก็จะเป็นทัชสกรีนแบบ 8 นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับที่เดินได้นะครับสีเทานะครับ ก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับทางด้านซ้ายนะครับควบคุมทำงานนะครับเกี่ยวกับหน้าจอนะครับทางด้านขวานะครับควบคุมทำงานเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับผมในส่วนของตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ2ดอกเลยนะครับผมในส่วนพวงมาลัยของ Ford นะครับให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผม จากการรีวิวนะครับในรถรุ่น XLT นะครับ Open Cab นะครับราคาแจ้งอีกครั้งนะครับเป็นราคาอยู่ที่ 797,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับในการตกแต่งแบบนี้เนี่ยนะครับสวยๆแบบนี้เลยแต่งแบบสไตล์ เขาเรียกว่าเหมือน Transformer เลยนะครับตัวนี้นะครับผมเหมือนตัว Optimus Prime นะครับก็สามารถติดต่อนะครับในช่องทางทาง YouTube ผมได้เลยนะครับก็ผมจะตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของช่องทางนะครับการติดต่อนะครับของทาง Ford ณภัทร Channel นะครับก็จะมี 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกเลยเป็นทางเพจนะครับ Ford ป้ายแดงโปรแรง by NK นะครับส่วนช่องทาง YouTube นะครับก็เป็น Ford ณภัทร Channel นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ฝากไว้นิดนึงครับ 0625369554 นะครับผมยังไงนะครับก็ฝากนะครับลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้นะครับผม Ford ณภัทร Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม